สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกัน วันพุธที่ 4 พฤษภาคม 2022 นะครับวันนี้เราจะนำบทอ่าน บทความกล่าว แก้การป้องกันคริสตชนโดยนักบุญ ยุสตินมรณสักขีนะครับมาอ่านมาทำความเข้าใจและก็มาศึกษากันในเช้าวันนี้นะครับ ในหัวข้อบอกการบังเกิดใหม่ในศีลล้างบาปนะครับท่านนักบุญยุสตินก็เขียนไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า ในพระคริสต์เจ้า เราได้รับชีวิตใหม่ และเราได้ถวายตัวแด่พระเป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะอธิบายให้ทราบว่าการ ว่าเราทำกันอย่างไรสำหรับผู้ที่เชื่อว่าสิ่งที่เราสอนเป็นความจริงและเชื่อว่าตนมีความสามารถเจริญชีวิต ตามคำสั่งสอนนั้นเรายังสอนเขาให้ภาวนาและถือศีลอดอาหาร วอนขอพระเป็นเจ้าทรงอภัยบาปและเราเองก็ภาวนาถือศีลอดอาหารพร้อมกับเขาด้วยต่อจากนั้นเราก็พาเขาไปยังที่ที่มีน้ำและเขาก็ได้เกิดใหม่ อย่างเราเอง ได้เกิดใหม่มาแล้วกล่าวคือเขาได้รับการล้างชำระในน้ำเดชะพระนามพระเป็นเจ้าพระบิดาและพระเจ้าแห่งสากลโลกพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของเราและพระจิตเจ้า ที่ปฏิบัติเช่นนี้ก็เพราะพระคริสต์เจ้าได้ตรัสไว้ว่า ถ้าท่านไม่เกิดใหม่ท่านจะเข้าในอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้ทุกคนก็เห็นแจ้งแล้ว ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าท้องแม่อีกสำหรับเกิดใหม่ เพื่ออธิบายว่า คนบาปกลับใจใช้โทษบาปหลุดพ้นจากบาปได้อย่างไร ขอยกถ้อยคำของประกาศกอิสยาห์ท่านกล่าวว่า จงชำระล้างตัวท่านแล้วท่านจะบริสุทธิ์จงทำลายความชั่วจากวิญญาณของท่าน จงทำสิ่งที่ถูกต้องจงปฏิบัติอย่างยุติธรรมต่อเด็กกำพร้าจงป้องกันหญิงม่ายจงมาและหาเหตุผลพร้อมกัน พระเจ้าตรัส แม้บาปของท่านจะแดงอย่างเลือดหมูเราจะบันดาลให้ขาวอย่างขนแกะแม้มันจะแดงเข้มเราจะบันดาลให้ขาวอย่างหิมะ หากท่านไม่สนใจในเราท่านจะถูกเฉือนด้วยคมดาบพระเจ้าตรัสดังนี้ ท่านอัครสาวกได้สอนเราถึงเหตุผลของพิธีกรรมนี้การเกิดครั้งแรกของเราเกิดขึ้นโดยปราศจากความรู้ และความยินยอมแต่เกิดโดยบิดามารดา แล้วเรา ก็เจริญเติบโตขึ้นในท่ามกลางความชั่วดังนั้น เพื่อเราจะไม่เป็นลูกที่เกิดด้วยความจำเป็นและ โดยไม่รู้ จึงจำเป็นที่เราจะต้องบังเกิดใหม่และรับรู้การบังเกิดครั้งนี้ว่า เป็นผลของการเลือกอย่างเสรีของเราเองและเราต้อง รับการอภัยบาปด้วย และด้วยเหตุนี้จึงมีการกล่าวพระนามพระเป็นเจ้าพระบิดาพระเจ้าแห่งสากลโลกเมื่อเทน้ำเหนือแต่ละคนที่เลือกเกิดใหม่และเป็นทุกข์เสียใจถึงบาปของตน บุคคลที่พาผู้ที่จะรับศีลล้างบาปไปยังอ่างโปรดศีลล้างบาป ออกพระนามพระเจ้าเท่านั้น เพราะพระเจ้านั้นอยู่เหนือความสามารถของเราที่จะบรรยายถึงไม่มีใครสามารถถวายพระนามแด่พระองค์อย่างแท้จริงได้ถ้าผู้ใดกล้ากล่าวว่าเขาสามารถผู้นั้นต้องเป็นคนบ้าอย่างไม่มีทางรักษา ศีลล้างบาปมีชื่อว่าการส่องสว่าง เนื่องจากการส่องสว่างภายในจิตใจ ซึ่งทุกคนที่เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้ประสบมาแล้วคนที่รับการส่องสว่างนี้ยังรับการล้างบาปในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ถูกตรึงกางเขนสมัยปอนติอัสปีลาตและในนามของพระจิตเจ้าซึ่งโดยประกาศก ได้ทำนายทุกสิ่งเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า ครับพี่น้องถ้าเราอ่านดีๆเนี่ยเราก็จะอาจจะมีความเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือตรงนี้เนี่ย ต้องเข้าใจว่า นักบุญยุสตินเนี่ยที่ท่านเขียน เรื่องตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย คือได้ ให้คริสตชนนั้นจะสามารถเข้าใจจริงๆและแน่นอนที่สุด คนที่ อ่านตรงนี้ก็ต้องมีคนเป็นคนที่สนใจและแน่นอนจะมีความเชื่อ ในพระเป็นเจ้าท่านเขียนขึ้นมาสำหรับบรรดาคริสตชนเพราะนั้นบรรดาคริสตชนนั้นก็บางทีก็รับศีลล้างบาปแล้วก็ได้รับการล้างบาปมาแล้วก็พูดง่ายๆว่า เขียนขึ้นมาสำหรับคนที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้าแล้วก็พยายามที่จะอธิบายว่ามันเป็นไปอย่างไรสำหรับ การบังเกิดใหม่ในศีลล้างบาปท่านอธิบายสรุปกว้างๆใหญ่ๆดังนี้ก็บอกว่าการที่เราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยเราเกิดจะมาจากพ่อแม่ของเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นการเกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะอันนี้ก็เกิดขึ้นมา และเราเจริญเติบโตขึ้นมาเราก็ มีอยู่ในความบาปอยู่ในความผิดอีกเหมือนกันทำผิดทำพลาดอะไรต่างๆและ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและเราก็มีความเลื่อมใสศรัทธาพระเจ้าแล้วเราก็ไปรับศีลล้างบาปศีลล้างบาปนี่เองจะทำให้เราเกิดใหม่และการเกิดใหม่ของเราครั้งนี้ มันเกิด ขึ้นมาใหม่ด้วย ความรักด้วยจิตรมด้วยพระเมตตาด้วยการชำระล้าง จากพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าเองที่ทำให้เราเกิดขึ้นมาใหม่เกิดในความรักเกิดในพระสถานอันนี้ก็คือ ศีลล้างบาปเพราะนั้นก็เครื่องหมายของศีลล้างบาปก็คือน้ำล้างบาปที่เป็นเครื่องหมายภายนอกที่ทำให้เห็นหมายถึงการชำระล้างน้ำคือการ พูดสิ่งที่จะทำให้ สิ่งทั้งหลายนั้นสะอาดหมดจดและดังนั้นเองพี่น้อง การเกิดใหม่ด้วยศีลล้างบาปเนี่ยจึงมีความหมายดังนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราเข้าไปท้องแม่แล้วเราเกิดมาใหม่ไม่ใช่แต่เกิดในความรักของพระเป็นเจ้าเกิดเพราะพระเมตตาและความรักของพระองค์ที่เราได้รับนะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด